ไม้คิ้วดำ
อืม
อันนี้เป็นอะไรพ่อมุ้ย
ขโมยดอลลาร์
อ่า
อ่ะ
ก็คือนะตอนนั้นน่ะ ศูนย์กว่าก็มีใครอ่ะพ่อมุ้ย
โอ้ดัง
ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นพ่อกวยอ่ะ จะดังพอขนาดที่จะสร้างหรือยังผมว่ายัง
ๆยังเพราะกลวยมาดังวัดลาดนัดดาปีหนึ่งสอง
อ่า
อ่า
ผมว่ายัง
ใช่ไหมอ่า
ถูกป่ะ แล้วชัดเจนเลยว่า สำนักพุทธประทีปนะสร้างพระให้เนี่ยเท่าที่ตอนนี้ชัดเจนเลยนะ
อ่า
พ่อแดงเขาไปได้อีกพ่อเงินนายหอม
อืม
พ่อเต๋
อืม
หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พ่อจงวัดหน้าต่างนอก
อืม อ่า จันนอวัดกลางท่าเรือ อืมดัง
นะดังนั้นอันเนี้ยถ้าเห็นพร้อมกันตอนเนี้ยเหมือนท่านอยากให้รู้นะ เนี่ย
จันทิม
ต้องพ่อมุ้ย
อืม
ต้องพ่อมุ้ย เพราะตอนนั้นน่ะพ่อมุ้ยได้ลีลาสองหน้ากลับไปแจกที่สุพรรณด้วย
อืม
พ่อกวยอ่ะยังไม่น่าจะได้ จะได้สร้าง เพราะอะไรเพราะเหรียญพ่อกวยอ่ะรุ่นแรกเพิ่งจะสร้างปีละศูนย์หก
ศูนย์หก
ใช่ไหมเหรียญกลมศูนย์หกอ่ะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ไม้คิ้วดำ
อืม
อันนี้เป็นอะไรพ่อมุ้ย
ขโมยดอลลาร์
อ่า
อ่ะ
ก็คือนะตอนนั้นน่ะ ศูนย์กว่าก็มีใครอ่ะพ่อมุ้ย
โอ้ดัง
ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นพ่อกวยอ่ะ จะดังพอขนาดที่จะสร้างหรือยังผมว่ายัง
ๆยังเพราะกลวยมาดังวัดลาดนัดดาปีหนึ่งสอง
อ่า
อ่า
ผมว่ายัง
ใช่ไหมอ่า
ถูกป่ะ แล้วชัดเจนเลยว่า สำนักพุทธประทีปนะสร้างพระให้เนี่ยเท่าที่ตอนนี้ชัดเจนเลยนะ
อ่า
พ่อแดงเขาไปได้อีกพ่อเงินนายหอม
อืม
พ่อเต๋
อืม
หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พ่อจงวัดหน้าต่างนอก
อืม อ่า จันนอวัดกลางท่าเรือ อืมดัง
นะดังนั้นอันเนี้ยถ้าเห็นพร้อมกันตอนเนี้ยเหมือนท่านอยากให้รู้นะ เนี่ย
จันทิม
ต้องพ่อมุ้ย
อืม
ต้องพ่อมุ้ย เพราะตอนนั้นน่ะพ่อมุ้ยได้ลีลาสองหน้ากลับไปแจกที่สุพรรณด้วย
อืม
พ่อกวยอ่ะยังไม่น่าจะได้ จะได้สร้าง เพราะอะไรเพราะเหรียญพ่อกวยอ่ะรุ่นแรกเพิ่งจะสร้างปีละศูนย์หก
ศูนย์หก
ใช่ไหมเหรียญกลมศูนย์หกอ่ะ
อืม
อืม ดังนั้นอันเนี้ยพ่อมุ้ย
อืม อืมแบ่งไหมครับอาจารย์บอมุ้ย
จะไม่ใช่พ่อมุ้ยได้ไงล่ะ
โอ้โห
นี่ไง บางอ้อ ถูกไหม
นะ โอ้โห
บางอ้อ นี่ ถ้าเกิดพูดถึงงานแกะรู้รู้จักแต่อะไรพายุหะ ไม่ใช่พายุหะแล้วกทมก็มี
โอ้โห
อันนี้กทมเลย
ศูนย์สี่ แรกประกวด
อ่า
โอ้โห
ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ คนที่แกะ ไม้แกะงาได้ก็ไม่ได้มีแต่คนพายุหะหรอกครับ
อืม
คนกทมก็แกะได้
อืม โอ้โหแบ่งไหมครับอาจารย์องค์นี้
นี่อันนี้คือแบบเดิมทั้งหมด
อยากได้ครับไม้พญางิ้วดำอ่าโอ้โห ชัดเจนเลยครับนางกวักงาแกะหลวงพ่อมุ้ยอ่า
พ่อมุ้ย เขียนว่าก็เหมือนกันนี่ไง แล้วท่านมาพร้อมกันด้วยแล้วงานเลี่ยมเดิมแบบนี้ผมถามปัจจุบันอะ มีคนทำไหม
ไม่มี
ไม่มี
อืม ชัดเจนเลยครับอาจารย์มีหลวงปู่ทวดด้วยครับที่สำนักพุทธประทีปสร้างอ่า
ใช่แต่เราไม่เคยมีการพูดถึงสำนักพุทธประทีปสร้างพระกันมาเลย จนวันที่เจอหนังสืออะเราก็เอามาบอกในไลฟ์ของเรานี่แหละ เนื้อชิ้นต่างๆอ่ะเนี่ยชิ้นแบบเนี้ย เนี่ยสำนักพุทธประทีปนะ เห็นป่ะคนก็เลี่ยมแขวนกันเพราะอะไรเพราะรับจากพ่อจง
อืม อืม เยี่ยมโบราณ
นี่ สมเด็จวัดระฆังก็ทำจากพุทธประทีป
อืมใช่มีพี่
ใช่ป่ะสมเด็จเนื้อ
อืม
เนื้อชิ้นแบบเนี้ย
อืมอืมนะชิน ชัดเจนครับพิบัติเมืองการอ่ามีครับสมเด็จเหนือชินระเบิดอ่า คนพายุหะมาย้ายมาเข้ากรุงเทพแล้วรับงานแกะครับพี่ยุบวร
เออก็ได้หมดอ่ะ ถูกไหม
อืม โอ้ตอนนั้นไอ้นี่เลย
เออ
ผมเคยเห็น
กลายเป็นแบบนี้น่าแขวนนะ
นะแขวน
ของที่ได้มาจากเดิมๆชุดเนี้ย เข้าใจง่ายหมดเลย
มีงบสองพันขอนางกวักองค์หนึ่งได้ไหมครับอาจารย์อยากได้จริงๆ
โอ้ขอบคุณมากๆเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลย
อืม
มีงบสองพันขอนางกวักองค์หนึ่ง
โอ้ ประจำวันเจ็ดวันครบเลยครับของหลวงพ่อจงผมก็มีอยู่อ่า
อ่า เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากครับขอสองพันได้ไหม
ชัดเจนทุกประการ
แม่
อ่าขอบคุณมากครับพี่
มีกี่องค์ไม่รู้
โอ้โห ชอบนางกวักได้จ้ะพี่
นางกวักนี่น่าจะมีอยู่สามองค์
มีแค่สามองค์
สี่องค์
สี่องค์นะครับอ่าแม่นางกวักมีอยู่สี่องค์โอ้โห
แล้วเป็นงาด้วย
ใช่ ขอไม้พญางิ้วดำด้วยอาจารย์พิมพ์สามเหลี่ยมอ่า ผม ก็มีครับลายกรอบลายลายไม้งิ้วดำพินาสุนาสุ
ใช่
โอ้โห
นี่เอางี้ดีกว่า นางกวัก
โอ้โห
มีสามองค์
องค์ละเท่าไหร่ครับพี่
โอ้โห สองพันก็ไม่ได้แพงนะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นงาแท้
ไม่แพง
เดี๋ยวนี้ค่างายังเกินเลย
เดี๋ยวรอแป๊บ มีเป็นคู่เลย
สมเด็จ จริงๆอันนี้ต้องเป็นคู่
อืม
เนี่ยถ้าเป็นคู่เนี่ยชัดเจนเลย มีกี่คู่ โอ้ถ้าเป็น เอาจริงไปจ้างแกะตอนนี้ค่าแรงยังเกินเลยพัน
โอ้โห สมเด็จ เฮ้ยมีในมีในนี่ด้วยในสมเด็จ
อ่ะ
มีในนี้ด้วย
มีหนังสือต้องมีอยู่แล้ว
เออมีในรูปด้วยโอ้โห
อ่านี่
นางกวักก็มี โอ้โห
เอาสมเด็จก่อนสมเด็จมีอยู่
สามองค์
เยอะเยอะสามองค์
สามองค์ โอ้โห
อ่า
พอเตะกุมารนอนเมื่อวานหมดยังครับอาจารย์เดี๋ยวรอแป๊บนะพี่อ่า
อ่าได้สามองค์
องค์ละเท่าไหร่ครับ
สมเด็จ สมเด็จต้องแพงกว่านางกวักอยู่แล้ว นี่
ได้ของดีราคาถูกเลยครับพี่พี่
อ่า สมเด็จโหงาแท้ๆไม่ใช่พลาสติก
ใช่
นี่
โอ้โห
ถ้าใครได้จากวันนี้ไปคือคุณก็ได้ของที่ถูกบันทึกไว้ในช่อง
อืม
พระเครื่องสันขวาน สามองค์แน่นอนครับไม่ใช่เรื่อง แปลกอะไร
ตอนนี้ใส่ตรงใส่ตรงเขาออกมาชี้ตำหนิเก๊แท้หมดแล้วนะเออ
อ่า นะฮะ
ดี
นะฮะ
โอ้โหพ่อแดงครับอาจารย์อ่าได้
พ่อแดง
พ่อแดง
ที่ทุกคนรอคอย เนี่ยเหรียญพ่อแดงพร้อมเลี่ยมที่ทุกคนรอคอย อันนี้ไม่เกินปีหนึ่งศูนย์ด้วย
ไม่เกินหนึ่งศูนย์
ถูก
อ่า
ทันพ่อแดงชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย นี่น่าจะเหลืออยู่ห้าองค์ได้
เหลือห้าองค์นะครับหลวงพ่อแดง
ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้แต่ของพ่อแดงที่ก่อนปีหนึ่งศูนย์คุณต้องจ่ายหลักหมื่นนะ
อืม
อันนี้เป็นรุ่นเดียวที่เลี่ยมเดิมด้วย
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย